ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ให้รักกำลังประทุรอว่าเธอละนใจ Yeah แต่ต้องทนเก็บเอาไว้ ไม่รู้จะแต่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
วิทยาศาสตร์
เทคโนโลยี และนวัตกรรม
ขับเคลื่อนสังคมสู่โลกอนาคต Mabuhay ดิฉันเด็กหญิงอัญชิสาคุณธรรม หรือแก้มสุดสวย
Aloha ดิฉันเด็กหญิงพัชชิตา เตชันชัยพงศ์หรืออัญญาสุดเซ็กซี่
Hola ดิฉันเด็กหญิงประภาวดีสังทองหรือเกรซสุดจี๊ด
พวกเราเป็นนักล่าสมบัติสาวสวย จากโรงเรียนโพธิสารศึกษา จะมาคว้าขุมสมบัติอันยิ่งใหญ่ ที่หลับไหลในป่าพิศวงแห่งนี้
เอ ว่าแต่ขุมสมบัติที่ว่านะคะ มันอยู่ส่วนไหนของป่าพิศวงกันล่ะ
เหมือนเคยได้ยินตำนานมาว่า อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าเลยล่ะ ใช่ แต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถรอดออกมาได้เลย ไม่หายสาบสูญก็กลับมามือเปล่ากันทั้งนั้นนั่นแหละ
ลึกลับจัง แต่ฉันอะไม่กลัวหรอกนะ และพวกเธอล่ะ
จัดไปเลยค่ะ
งั้นไปกันเลยดีกว่า go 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 เอ๊ะนั่นไงประตู โอ๊ย มันเปิดไม่ออกค่ะซิ
เราจะทำไงกันดีล่ะ ถ้าเปิดไม่ได้ก็เข้าไปไม่ได้นะ
น้องแก้มว่าต้องมีกุญแจเพื่อไขประตูบานนี้เข้าไป
แล้วเราจะหากุญแจมาจากไหนกันล่ะเนี่ย นั่นกระดาษอะไรนะ ยินดีต้อนรับนักล่าขุมทรัพย์ทุกท่านกำลังมองหากุญแจอยู่ใช่หรือไม่
คนรู้ได้ไงอ่ะ
การที่จะได้กุญแจมานั้นจะต้องไขปริศนาในแต่ละด่านให้ได้เสียก่อน
ปริศนาอะไร
แล้วท่านจะได้รับกุญแจทั้งหมด3ดอกเพื่อไขประตู3บานเพื่อไปยังขุมทรัพย์นั่นเองปริศนาที่หนึ่งคือลูกแก้วควัน
ลูกแก้วควัน ลูกแก้วควันคืออะไรกันน่ะ เราอาจจะต้องสร้างลูกแก้วควันขึ้นมาน่ะ เอ๊ะใช่สิน้องแก้มมีการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ว้าวตื่นเต้วตื่นเต้ว
ในการทดลองนี้นะคะ มีชื่อว่า
ว้า
ลูกแก้วควันมหัศจรรย์
ว้าวลูกแก้วควันมหัศจรรย์
โดยการทดลองนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 1. แก้วพลาสติกใบใหญ่ 2. น้ำผสมสี 3. น้ำแข็งแห้ง 4. น้ำยาล้างจาน 5. เชือกผ้าค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำน้ำผสมสีเทใส่ลงไปในแก้ว จากนั้นให้เราใส่น้ำแข็งแห้งลงไปในน้ำค่ะ ต่อมานะคะทุกคน ให้เรานำเชือกผ้าจุ่มน้ำยาล้างจานและนำมาปาดบริเวณขอบแก้ว นี่ไงคะทุกคน จะสังเกตได้ว่าเกิดลูกแก้วควันขึ้นมานั่นเอง
ว้าว ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะเนี่ยน้องแก้ม
อ๋อ มันเป็นเพราะว่าน้ำแข็งแห้งเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในสถานะของแข็ง เมื่อใส่ลงไปในน้ำ น้ำแข็งแห้งจะเกิดการระเหยกลายเป็นแก๊สและแทรกผ่านอนุภาคของของเหลวลอยตัวขึ้นไปด้านบนจนเกิดเหมือนลูกแก้วควันนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเต็ม10ไม่มีหัก
เฮ้ยทุกคนนั่นไงกุญแจ
นั่นก็แสดงว่าพวกเราไขปริศนาได้ไปแล้วหนึ่งด่าน
เอาไปลองไขกันดูเถอะไขได้แล้ว
เย้ไขได้แล้วไขได้แล้ว
เอากุญแจไว้นะ
นั่นไง
เฮ้ยอะไรอะ
เยี่ยมมากที่ผ่านด่านแรกมาได้ พร้อมสำหรับปริศนาต่อไปหรือยัง
ปริศนาอะไร
แต่ด่านนี้ระวังตัวให้ดีนะ เพราะปริศนาที่สองคือเปลวไฟที่ลุกโชน
อ๋อ เปลวไฟที่ลุกโชน
น้องอัญญาคิดออกแล้ว น้องอัญญามีการทดลองเกี่ยวกับไฟมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ
ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น
ในการทดลองนี้นะคะ มีชื่อว่า
ว้าว
เปลวไฟแห่งความหวัง
ว้าว เปลวไฟแห่งความหวัง
ทุกคนทราบไหมคะว่า ไฟเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะน้องอัญญา
การที่เราจะสามารถเกิดไฟได้นั้น จะต้องมีองค์ประกอบครบ 3 องค์ประกอบก่อนค่ะ 1. เชื้อเพลิง 2. ความร้อน 3 และอย่างสุดท้ายนะคะ แก๊สออกซิเจนค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ในการทดลองนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 1. ขวดพลาสติก 2 ใบ 2. แป้งมัน 3. แป้งข้าวโพด 4. ไฟแช็กค่ะ 5. เทียนค่ะ โดยขั้นตอนแรก น้องอัญญาจะจุดไฟที่แป้งมันและแป้งข้าวโพดที่อยู่ในจานแก้วก่อนนะคะ เราจะให้ทุกคนสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่คะน้องอัญญา
และน้องอัญญาจะเปลี่ยนจากแป้งมันและแป้งข้าวโพดที่อยู่ในจานแก้วมาเป็นแป้งมันและแป้งข้าวโพดที่อยู่ในขวดบีพลาสติกนะคะ จากนั้นจุดไฟที่เทียน เราจะเริ่มจากแป้งมันก่อนนะคะ พร้อมนะคะทุกคน
3 2 1 ว้าว
ต่อไปเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ พร้อมนะคะทุกคน
3 2 1 ว้าว ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
จะสังเกตได้ว่าในตอนแรก แป้งที่อยู่ในจานแก้ว พอเราเอาไฟไปจุด ปรากฏว่าไฟจุดไม่ติด นั้นเป็นเพราะว่าแป้งไม่มีโมเลกุลของอากาศล้อมรอบ ไฟจึงไม่สามารถติดได้ แต่เมื่อแป้งที่อยู่ในขวดบีพลาสติก ปรากฏว่าไฟติด นั้นเป็นเพราะว่าแป้งเกิดการฟุ้งกระจายตัวทำให้มีโมเลกุลของอากาศล้อมรอบ ไฟจึงสามารถติดได้ รวมทั้งรอบตัวเรามีทั้งความร้อนและแก๊สออกซิเจนทำให้เกิดขึ้น ทำให้เกิดไฟขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ทุกคนห้ามลืมเลยนะคะ ห้ามนำแป้งทุกชนิดมาไว้ใกล้ไฟนะคะ เพราะว่าแป้งสามารถเกิดการฟุ้งกระจายตัวทำให้เกิดไฟไหม้ที่อันตรายมากๆค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเต็ม10ไม่มีหักไปกันต่อ
เอ๊ะนั่นไงกุญแจ
งั้นแสดงว่าเราไขปริศนาไปได้แล้ว2ด้าน
พร้อมไหมคะทุกคน
ไขเลยไขเลย
ไขได้แล้ว
เย้ไขได้แล้วไขได้แล้ว
ทุกคนทุกคน นั่นกระดาษอะไรอะ ไม่น่าเชื่อว่ารอดมาถึงด่านสุดท้าย ประตูบานนี้จะทำให้ท่านได้ในสิ่งที่ต้องการ ถ้าหากว่าทำได้แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาปริศนาที่3คือ สีล่องหน
ถึงตาน้องเกดบ้างแล้วล่ะน้องเกดมีการทดลองที่น่าสนใจเกี่ยวกับสีมาให้ทุกคนดูด้วย
ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้น
โดยการทดลองนี้นะคะ มีชื่อว่า
ว้า
สีล่องหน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 
ว้าวสีล่องหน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 
โดยการทดลองนี้นะคะ ประกอบไปด้วยแก้วพลาสติก3ใบ ต่อไปเป็นน้ำอัดลม น้ำหวาน น้ำผสมเบตาดีน และน้ำปริศนาค่ะ อันดับแรกน้องเกรซจะเทน้ำทั้ง3ชนิดลงไปในแก้วทั้ง3ใบนะคะ จากนั้นน้องเกรซจะเทน้ำยาปริศนาลงไปในน้ำหวานก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าสีได้จางลงแล้วค่ะ ต่อไปน้องเกดจะให้น้องแก้มและน้องอัญญาช่วยกันเทน้ำปริศนาล
ลงไปในน้ำทั้งสองชนิดที่เหลือค่ะ ขอเชิญค่ะ
ว้าว ว่าแต่สีมันจางหายไปได้ยังไงนะคะเนี่ยน้องเกด
อ๋อ มันเป็นเพราะว่า ในน้ำหวานและน้ำอัดลมมีการใส่สีสังเคราะห์ ส่วนน้ำยาเบตาดีนมีส่วนประกอบของโพวิโดไอโอดีนที่มีสีน้ำตาลทอง เมื่อเราเทน้ำปริศนาลงไปในน้ำทั้งสามชนิด ปรากฏว่าสีในน้ำทั้งสามได้หายไป นั่นเป็นเพราะว่าน้ำยาปริศนาของเรา มีสารที่ชื่อว่าโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ที่มีคุณสมบัติในการเจือจางสีในน้ำให้หายไปได้ ถ้าเปรียบในชีวิตประจำวันของเราก็อย่างเช่น น้ำยาซักผ้าขาวนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเต็ม10ไม่มีหักไปกันต่อ
นั่นไงกุญแจดอกสุดท้าย
นั่นก็แสดงว่าพวกเราไขปริศนาทั้งหมดได้ไปแล้ว3ด้าน
พร้อมไหมทุกคน ไขเลยไขเลย ไขได้แล้ว
เย้ ไขได้แล้ว ไขได้แล้ว ทุกคนทุกคน นี่กล่องอะไรอ่ะใช่กล่องสมบัติของเราหรือเปล่า
วิทยาศาสตร์คือสมบัติอันล้ำค่า ช่วยพัฒนาศักยภาพให้ล้ำสมัย วิทยาศาสตร์มีคำตอบทุกสิ่งไป ความจริงใจด้วยทดลองทุกสิ่งเอ่ย โรงเรียนโพธิสารศึกษา ขอขอบคุณค่ะ